ถ้าพูดถึงป่า หลายคน อาจจะนึกถึงภาพต้นไม้ใบเขียวๆ วิวสวยๆ อากาศสดชื่น และเสียงนกร้อง บางคน อาจจะชอบ แม้ในชีวิตจะไม่เคยย่างก้าวเข้าไปเหยียบในผืนป่าเลยสักครั้ง หากแต่ในสายตาของทหารพรานและนักเดินป่า มุมมองของพวกเขาเหล่านั้นย่อมไม่บริสุทธิ์สวยงามเต็มร้อย ผู้คนที่เคยชินกับป่าจะลาดตระเวนได้นั้น จะต้องนึกถึงสิ่งที่แฝงเร้นและอันตรายที่จะจู่โจม และนั่นอาจจะหมายถึงการที่จะไม่ได้กลับออกมาจากป่านั้นอีกเลยก็เป็นได้ สมิงโป่งค่าง ไม่ใช่นิยาย หากแต่เป็นเรื่องราวที่เขียนจากประสบการณ์ของนักเดินป่าของคุณสังคีจันทนโพ ที่บอกเล่าเรื่องราวความมหัศจรรย์ของพงไพรที่แฝงไว้ด้วยอันตรายทุกย่างก้าวอยู่ในเล่ม ท่านผู้ฟัง จะได้พบกับความเชื่อ และธรรมเนียมของนักเดินป่าที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้ ตลอดจนเกร็ดเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมาย นอกจากนั้นผู้ฟังจะได้รับอรรถรสจากการเดินเรื่องแบบนิยาย ซึ่งจะทำให้คุณผู้ฟังได้รับอารมณ์ร่วมกับเรื่องราวเนื้อหาและความรู้สึกประหนึ่งกับว่า ได้อยู่ร่วมในเหตุการณ์นั้นด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญมารับชมรับฟังได้ใน สมิงโป่งค่าง ตอนที่หนึ่ง บริษัทบอร์เนียวและบริษัทบอมเบอร์เบอร์มา เป็นบริษัทต่างชาติที่ได้มาทำสัมปทานทำไม้สักทางภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายล้านนา ทำกันมาตั้งแต่ก่อนปี สองสี่ห้าสอง ขณะที่ทำงานอยู่กับบริษัทบอร์เนียวนั้น นายทองคำหรือพานทองคำ ซึ่งอยู่ในวัยกลางคน รับหน้าที่เป็นหัวหน้าควานช้างเป็นผู้ที่ผู้จัดการชาวอังกฤษไว้วางใจถึงขนาดกับให้ถือเงินเป็นจำนวนมาก พรรคพวกก็ได้ออกกว้านซื้อช้างถึงแสนวีเชียงตุงและล้านช้าง ในอาณาจักรลาวเพื่อนำช้างเหล่านั้นกลับมาชักลากไม้ แทนที่ช้างรุ่นเก่าที่ชราภาพไปบ้างพิการบ้าง จนได้เป็นที่พอใจให้กับทางบริษัทเป็นอย่างมาก ตกปีพ.ศ. สองสี่แปดศูนย์ พรานทองคำ ก็ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าควานช้าง เมื่อผู้จัดการชาวอังกฤษ ซึ่งเคยอยู่ด้วยกันมาเกือบสิบปีหมดสัญญาว่าจ้าง และเดินทางกลับประเทศอังกฤษไป ส่วนพานทองคำนั้นก็เดินทางกลับไปอยู่ที่บ้านปากน้ำอำเภอลี่ เพื่อเป็นโบนัส และตอบแทนน้ำใจในความซื่อสัตย์สุจริต ผู้จัดการได้มอบปืนไรเฟิลแฝดขนาด สี่ร้อยห้าสิบ พร้อมกระสุนยิงช้างอีกเป็นจำนวนราว ห้าร้อย นัด รวมทั้งปืนลูกซองแฝดชั้นเยี่ยม ชองเอสเตียน ที่ผู้ดีอังกฤษนิยมใช้ล่าไก่ฟ้าและกระสุนราวอีกสิบกล่อง อาชีพเคยอยู่กับป่ากับช้าง เมื่อชีวิตมีอิสระ มีปืนชั้นดี กระสุนนั้นกระเม็ดกระแม้ และหวังผลทุกครั้งที่ลั่นไก พานทองคำจึงไม่หวาดวิตกว่าชีวิตเที่ยวป่าวัยกลางคนเช่นเขาจะขาดแคลนกระสุนปืน เพราะถ้าหากขาดแคลนก็แค่สั่งพ่อค้าทางเรือแมงป่องให้ล่องแม่น้ำปิงไปซื้อที่บีกริมแอร์โกที่กรุงเทพ เวลาก็คงร่วมสามเดือน พรานทองคำออกลาดตระเวนล่าสัตว์ตามทิวเขาตะนาวศรี เข้ามาถึงเขตอำเภออุ้มผาง เป็นเขตจังหวัดตากในปัจจุบัน เป็นเวลาหลายปี ป่าช่วงนั้นเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งไข้มาเลเรีย ไข้ดอกสัก และสัตว์ร้ายนานาชนิด เพราะเป็นป่าสูงดงทึบ เดินทางก็เป็นแรมเดือน ไม่เจอบ้านผู้คนเลยก็มี นอกจากชาวเขาแม้ว เย้า กะเหรี่ยง ที่ชอบทำไร่เลื่อนลอย แต่ที่ที่เขาชอบมาบ่อย และมักจะไม่พลาดเลยก็คือ ป่าหลังเมือง ซึ่งอยู่ทางด้านใต้ของดอยมูเซอร์ สุดป่าสนที่ราบสูงของอำเภออมก๋อย ลงไปถึงป่าเมืองตื่น ทั้งซีกตะวันตก และตะวันออก จรดแม่ลามา และแม่น้ำเมยอุ้มผา หากจะพูดว่าวิญญาณป่าได้เข้าสิงสู่พานทองคำก็คงจะไม่ผิดนัก ทั้งๆที่ในป่า แทบจะไม่พบหน้ามนุษย์ บ้านคน แต่มันก็ยังคงเป็นความพึงพอใจของเขา ลมโชย ควันปืนที่พ่นออกจากปากกระบอก เข้าสู่จมูก มันเหมือนกลิ่นของวิญญาณป่าได้สร้างความคึกคืนและน่าตื่นเต้นยิ่งนัก ป่ากับพานทองคำ และลูกมือบ้าง พรานมือสองบ้าง ทั้งคนพื้นเมือง และคนกะเหรี่ยง คนรักช้าง ชีวิตก็ตะลอนล่อนเล่ผจญภัยไป จนชินกับความเงียบสงัดของป่า และในที่ที่เปลี่ยวและวังเวง ซึ่งคนเมืองนั้นร่ำร้องเรียกหาว่าสงัด ชีวิตในเมืองนั้นวุ่นวายสับสน อยากจะไปอยู่ในที่ที่สงบ และซึ่งเป็นความคิดที่ผิดถนัด ความเงียบในป่านั้นเป็นศัตรูต่อมนุษย์และประสาทอย่างยิ่ง ใช่ คนที่ไม่เคยก็อาจจะเป็นบ้าได้ง่ายๆ ป่านั้นน่ารักและพิสมัยสำหรับคนที่ไม่รู้จักป่าดีพอ แต่สำหรับพานทองคำและพวกได้ฝังใจในป่าเสียจนยากจะลืม ในปีนั้นปากน้ำโพ หรือที่เพี้ยนมาจนกลายเป็นปากน้ำโพนครสวรรค์ในปัจจุบัน เป็นตลาดใหญ่ ประตูทางเรือ สู่ภาคเหนือสุดและภาคกลางตอนใต้ ตั้งแต่กำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลก ยันแพร่และลำปางเชียงใหม่ งาช้างเป็นของป่าที่มีราคาแพงและดีมาก คนจีนจากปากน้ำโพเข้าไปรับซื้อถึงในป่า ตั้งแต่ป่าแม่วงจักเจ้าไปจนถึงป่าแม่ตื่น ยันแม่ละมาด จรดน้ำเมยน้ำสารวิน งาช้างมีราคาสูงแต่หายาก พานทองคำมองเห็นหนทางที่จะก่อร่างสร้างตัวในภายภาคหน้า อันที่จริงนั้น ช้างป่าตั้งแต่บ้านหลังเมือง ดอยจิกจ้องหรือเวียงสร้อย ถึงกลุ่มแม่ตื่นแม่ละมาด ล้วนแล้วแต่เป็นช้างป่าที่ปราดเปรียวดุร้าย ร่างใหญ่โตกว่าช้างในยุคปัจจุบัน งาของมันยาว ล้มได้ตัวเดียว ก็ขายได้เงินคุ้มกินไปตลอดทั้งปี ช่วงนั้นช้างตัวตัวหนึ่ง ที่พรานทองคำยิงได้ ก็ขายได้ตั้งแต่ห้าถึงสิบช่างขึ้นไป คือสี่บาทจะเท่ากับหนึ่งตำลึง ยี่สิบตำลึงจะเท่ากับหนึ่งช่างนะครับ ก็เพราะว่าขายได้ราคาดี ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำ ป่ากับพรานทองคำและพวกจึงแยกจากกันไม่ออก พรานทองคำล่าช้างเดือนละไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ตัว ในช่วงล่านี้แทบจะไม่ได้พบหน้ามนุษย์เลยเป็นประจำ ในช่วงนั้นพรานทองคำ ได้มาปักหลักตั้งที่พักเพื่อจะออกล่าช้างและแรดที่ห้วยนางแอ่นฝั่งขวามือของแม่น้ำปิง ซึ่งเป็นขุนห้วยของลำธารสู่น้ำปิงตรงข้ามดอยผาลีปัจจุบันยังอยู่ ด้านหลังก็เป็นดอยอมม็อก ส่วนทางใต้ก็เป็นดอยปุย ที่พักใกล้น้ำสะดวกต่อการหุงหาอาหาร กะเหลี่ยงลูกมือเป็นคนหาบสี่ และคนเมืองพรานอินอีกหนึ่งคน มือลูกซองกระสุนเพียบ เพราะไม่มีกำหนดว่าจะอยู่นานเท่าไหร่ ได้สัตว์เร็วเท่าไหร่ก็กลับเร็วเท่านั้น กระสุนลูกซองเบอร์สิบสองลูก แอล จี เอส จี ส่วนมากจะเป็นยี่ห้อ อีเล แม้แต่ลูกโดดสลักก็มอบให้ ทำเลที่ตั้งปางพักดูสบายมาก อยู่ทางฝั่งขวาของลำห้วย หลังออกไปก็เป็นป่าสูงใหญ่ลิบลิ่ว เหมือนจ้องหรือร่มที่คอยบดบังเป็นเงาให้เราได้อยู่อย่างเย็นสบายในเวลากลางวัน หน้าที่พักในลำห้วย มีสายน้ำตกใสสะอาด ไหลลงสู่ห้วยลึกเบื้องล่าง ละอองน้ำทำให้เย็นชุ่มและเหมือนมีเครื่องปรับอากาศ เสบียงอาหารนั้นมีพอเพียงให้อยู่ได้หลายเดือน ต่อจากนั้น งานล่าช้างก็ได้เริ่ม จะได้มากี่คู่ก็ให้ลูกน้องคนกะเหรี่ยงซึ่งไว้ใจกันมาตั้งแต่สมัยอยู่บริษัททำไม้กับฝรั่ง นำเอาออกไปส่งให้กับพ่อค้าคนจีนจากนครสวรรค์ซึ่งมาตั้งค่ายรอรับซื้ออยู่ที่ปากห้วยก้องยาเขาผาลาดใกล้กับแม่น้ำปิง สมัยที่ยังใช้ล่องแก่งได้อยู่ปีพศ สองสี่แปดศูนย์ พรานทองคำและมือลูกซองกับลูกหาบชาวกะเหรี่ยงได้เงินมาจำนวนมาก วันนั้นของเดือนเมษา ที่มีความรู้สึกร้อนอบอ้าว ถึงขั้นร้อนจัด ทำท่าทางเหมือนกับว่าจะมีฝนมีพายุ เป็นวาระว่างงานทั้งหกคนก็เลยถือโอกาสพักผ่อนนั่งคุยกันพานพินเปรยกับพานทองคำว่า เออ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ ทุกคนยิ้มแห้ง เพราะคิดถึงบ้านขนทรายเข้าวัดไปดูสาวๆเปียกน้ำแป้งดินสอพองละลายน้ำลูบไล้ผิวสาว ถึงจะไม่มีผลไม่มีความหมายอะไรแต่มันก็ทำให้หัวใจชายหนุ่มคืนเคลงดี เสียงประทัดจุดเสียงปืนยิงขับไล่สิ่งเลวๆในปีที่ผ่านพ้นมา เพียงแค่คิดก็สนุกป่านนี้แล้ว เออ อยู่ในป่าห่างไกลมนุษย์ขนาดเนี้ย สุดป่าดอยเขาดงทึบอย่างเงี้ย จะไปเกี้ยวสาวเล่นแม่สีลิงลมเองจะเอาน้ำไปรดใครว่าพิน พานทองคำรำพัน ฉันก็นึกถึงบ้านทุ่งล้านปีแล้วอะ เท่าแก่กิมสุยอะที่เคยมาซื้อช้างที่ดอยอะแกน่ะจุดประทัดไหว้เจ้าวันเชงเม้งนะโอ้โหเสียงนี่มันจริงๆเลย แต่จะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเว้ย วันสงกรานต์ทั้งทีอะถ้าได้จุดประทัดลั่นป่าสักครั้งอะมันคงจะสนุกไม่ใช่น้อยเลยว่ะ เออพินเอ็งคิดดีว่ะข้าก็นึกสนุกเหมือนกัน พรานทองคำกล่าวสนับสนุน เพราะคนไทยภาคเหนือชีวิตวันสงกรานต์นั้นกับทุกๆคนแยกกันไม่เคยออก ขอแค่ให้ได้กลับบ้านไปสนุกในวันสงกรานต์ที่บ้านเกิดของตัวเองบ้าง เอางี้ไหมไหนๆก็วันสงกรานต์แล้วจะอยู่ในป่าก็ช่างดีวะ ที่ไหนๆมันก็สนุกได้ ข้านะ จะจัดประทัดดอกใหญ่เอาให้มันดังแบบฟ้าร้องไปเลยชนิดที่ว่าเจ้าป่าเจ้าเขาช้างม้าวัวควายเสือสิงกระทิงแรด แบบไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยก็แล้วกัน ตอนนั้นเอง พานทองคำได้นำกระสุน สี่ร้อยห้าสิบ ที่ผู้จัดการทำไม้บอเนียวฝรั่งให้ไว้เป็นที่ระลึกเอามาเพียงแค่หกสิบนัด ยังเหลืออีกเยอะแยะ พานทองคำพานพินหัวหน้าลูกหาบได้แก่หัวตะกั่วหรือหัวกระสุน ออกเสียสิบนัด แล้วเทดินปืนผสมลงเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ที่มีดินดำผสม จากแขนงปืนคาบศิลาของพานพินและลูกหาบจนเต็ม แล้วก็ทำชนวนระเบิด จากนั้นก็นำกระบอกไม้ไผ่ที่บรรจุดินปืนเอาไว้ขุดหลุมแล้วฝังดินโดยอาศัยดินรอบข้างบีบอัดกันไว้เพื่อไม่ให้แรงดันจากดินปืนไปทำให้กระบอกไม้ไผ่แตกกระจายเดี๋ยวจะกระเด็นไปโดนใครเข้ามันจะอันตรายเอา เรียบร้อยแล้วก็จุดชนวน เสียงระเบิดของมันพร้อมกับแรงอัดจากดินรอบข้าง ทำให้เกิดการระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวกึกก้องไปทั่วทั้งหุบห้วยและขุนเขา บรรดาลูกหาบหรือแม้แต่ตัวพานทองคำก็พากันลุกขึ้นฟ้อนรำแบบชาวบ้านเป็นการฉลองวันสงกรานต์พานทองคำนั้นหัวเราะจนน้ำตาไหลพรากความรู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ไม่มีครั้งไหนสนุกสะใจเหมือนครั้งนี้เลย หลังจากนั้นก็ได้นำเอาหัวกระสุนยัดกลับเข้าปลอกกระสุนที่เทออกมาเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าเอากลับบ้านไปแล้วค่อยไปอัดดินปืนใหม่ก็ยังเอากลับมาใช้งานใหม่ได้ เสร็จแล้วก็ยกทีมกันไปลงหาปลาในลำห้วย จัดหุงหาอาหารเป็นพิเศษ เนื่องจากมันเป็นวันสงกรานต์ปีใหม่อันยิ่งใหญ่กว่าทุกๆวันที่ผ่านมา หลังจากกินอาหารกันเสร็จแล้ว พานทองคำและลูกหาบพร้อมด้วยพานพินก็ตั้งวงสนทนาเล่าเรื่องราวของแต่ละชีวิตในอดีตอยู่ข้างกองไฟ จนดึกดื่นต่างก็แยกย้ายกันเข้านอน ดึกสงัดมากในป่านั้นเงียบจนดูวังเวง ค่อนคืนประมาณตีสอง เศษเสียงไก่ป่าที่ละเมอคิดว่าสว่างแล้วขันมาแต่ไกลในลำห้วย อยู่ในป่านั้นการนอนมักจะหลับง่ายและก็ตื่นง่ายเช่นเดียวกัน ทุกคนสะดุ้งตื่นมือก็คว้าอาวุธเตรียมรับกับสถานการณ์ เพราะไม่ห่างจากแคมปิ้งนั้นมีแสงไฟส่องวูบวาบ หรือมันอาจจะเป็นพวกที่คิดจะมาปล้น เฮ้ยพินเกิดอะไรขึ้นวะ พรานทองคำตะโกนถามลูกน้องมือลูกซอง ซึ่งก็ช้าไปเพราะพินนั้นก็สิ่งร้ายในป่าเหมือนกันเขาคว้าปืนลูกซองพร้อมกระสุนเบอร์สิบสองติดตัวไปด้วย มีคนมาจากที่อื่นครับพ่อนาย ลูกหาบคนหนึ่งถือปืนแก๊ปสิบสามปลอกม้าดีดเอาไว้ เขาบอกว่ามีคนป่วยหนักนอนอยู่ที่ตีนดอยอมม็อกครับ คนเดินนำหน้าถือไฟฉายสามท่อน มายืนในระยะห่างที่พอจะพูดกันได้ยินเสียง พานทองคำก็ตะโกนถามกลับไปว่า เฮ้ย มีธุระอะไรเหรอยืนตรงนั้นแหละแล้วก็ตอบมา คือคือนายผมกำลังจะตายครับ มีเสียงตอบกลับมาจากคนในกลุ่มนั้น แล้วนายแกเป็นใครวะ พรานทองคำถามพร้อมกับขยับเข้าไปใกล้พร้อมด้วยปืนไรเฟิลแฝดยิงช้าง นายนายของพวกเราเป็นคนมาจากกรุงเทพครับเป็นคนพวกกรุงเทพชื่อชื่อเทียครับ พรานทองคำขยับเข้าไป แต่ปืนในมือนั้นก็พร้อมจะระเบิดกระสุนใส่ และเขาก็รู้ว่าพรานพินนั้นแอบอยู่ใกล้ๆพร้อมกับปืนลูกซองแฝดเบอร์สิบสองจากฝรั่งเศสพร้อมจะระเบิดยิงใส่ทันทีถ้าพวกแปลกหน้านั้นมาร้าย นายเทียนายของผมเป็นคนกรุงเทพครับ แสงจากคบไฟของลูกหาบ ได้สังเกตเห็นว่าเป็นชายชรา มีอากัปกิริยาที่ยังดูกระฉับกระเฉง ผมของเขานั้นเป็นสีขาวดอกเล้า และที่คอนั้นก็ห้อยตะกรุดพระพิมพ์มีทั้งเขี้ยวเสือและหางช้างดูรุงรัง นายผมป่วยอาการทรุดหนักพวกเราคือพวกเราน่ะได้ยินเสียงระเบิดเหมือนเสียงพลุ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเสียงปืนก็เลยดีใจแล้วก็รีบเดินทางมาแถวนี้ครับเพราะคิดว่าคงจะมีใครที่พอช่วยพวกเราได้บ้าง การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สำหรับคนในป่านั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น และถือได้ว่าจำเป็นต้องช่วยเหลือกัน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม พรานทองคำจึงตัดสินใจไปดูอาการไข้ จากการสอบถามอาการผ่านผู้อยู่กับป่าถ้ำป่าไม้อยู่กับช้างและพนักงานในบริษัท ก็พอจะเดาอาการได้ว่าคนป่วยชาวกรุงนี้เป็นโรคอะไร คือโรคไข้บางดำจะเป็นตระกูลเดียวกับไข้มาเลเรียและไข้ดอกสัก หากสังเกตให้ดีจะเห็นตุ่มใสสีดำเป่งออกมาขนาดเท่ากับหัวไม้ขีดไฟ อยู่ที่ปากทวารหนัก เพื่อมิให้เป็นการเสียเวลาพานทองคำจึงสั่งให้พานพินจัดลูกหาบดูแลแปลงที่พักและตนเองก็ออกเดินทางติดตามผู้คนที่มาขอความช่วยเหลือไปในทันที การเดินทางตัดข้ามสันเขานั้นในยามตีสามมีแต่แสงไฟนำทางมันทำให้ลำบากแก่คนที่เดินอยู่ข้างหลัง เพราะจะสะดุดก้อนหินหรือท่อนไม้โดนอะไรอีกบ้างก็ไม่รู้ บางครั้งก็ลื่นเมื่อเหยียบไปบนใบไม้แห้งที่รวงทับถมกัน แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ทำให้ล้มเลิกความตั้งใจ และภาวนาอยู่ตลอดทางว่าขอให้ไปถึงทันก่อนที่มันจะสายเกินไป และได้ภาคภูมิใจในเสียงประทัดหรือพลุที่จุดจากดินปืนฉลองในวันสงกรานต์ มันทำให้สามารถช่วยชีวิตคนเอาไว้ได้ จนกระทั่งฟ้าสาง คณะหมอจำเป็นก็เดินทางมาถึงริมลำห้วยเป็นปางพักของนายเทีย อยู่เชิงดอยอมม็อก ใกล้กับห้วยแอบ ระยะทางคนละไหล่เขากับที่พักของพานทองคำ ทันทีที่เห็นสีหน้าและอาการคนไข้ พานหมอกลางป่าก็คาดคะเนเอาไว้ไม่มีผิดเลย ถึงแม้อาการจะเพลียแต่ก็คิดว่ายังไม่สายเกินไป พรานนายแพทย์รีบจัดการรักษาแบบที่ผู้จัดการฝรั่งนายเก่าที่เคยรักษาคนไข้ลูกน้องให้ตอนอยู่บริษัทก่อน โดยให้พรรคพวกของเขาจัดท่านอนเสียใหม่ พยายามเคลื่อนไหวให้เบาที่สุดเท่าที่จะทำได้ มิฉะนั้นเลือดจะตกใน จากนั้นก็ถอดเสื้อผ้าออกหมด แล้วก็คลุมด้วยผ้าห่มหลายผืนเพื่อช่วยให้ร่างกายอบอุ่น และก็สร้างเพิงหมาแหงนมุงเอาไว้ด้วยใบพวงใบตึงกันแดดทางศีรษะของคนไข้ แล้วก็ใช้ยาพื้นบ้านสมุนไพรแบบชาวบ้านรักษากันชนิดดื่มกินกับน้ำ โรคไข้บางนี้รู้มาจากนายฝรั่งว่ามันมาจากเชื้อไข้ป่าดังกล่าว ซึ่งรักษาได้ด้วยยาพื้นบ้านก็ได้ผลดี หลักสำคัญก็คืออย่าพยายามขยับเขยื้อนหรือโยกย้ายตัวคนไข้ ขยับคนไข้ให้น้อยที่สุด เขาล้มเจ็บตรงไหนก็ให้นอนตรงนั้น อย่าแบกหามไปมาเป็นอันขาด จนกว่าจะหาย ไข้บ้างดำนี้มีข้อสังเกตได้สองอย่างสิ่งแรกก็คือ น้ำปัสสาวะจะเป็นสีดำยิ่งกว่าสิ่งอื่น อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปากรูทวารหนักจะมีตุ่มเหมือนอีสุกอีใส น้ำข้างในจะเป็นสีดำ ถ้าจัดการทำให้น้ำตุ่มใสไข้บางนี้แตก อาการไข้ก็จะลดลง แต่คนไข้จะมีอาการอยากหลับให้ชวนพูดคุยส่งเสียงด่าว่าพูดจาเสียดสีดูหมิ่น เพื่อให้หัวใจและร่างกายตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เพราะคนไข้หลับเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้น ก่อนอื่นพานทองคำเริ่มจากจัดการกับตุ่มไข้บ้าง ซึ่งบางแห่งนั้นจะเรียกว่าตุ่มลี้ เพราะมันอยู่ในที่ลี้ลับ กว่าจะรู้ก็เสียชีวิตกันไปหลายคนแล้ว วิธีรักษาก็ไม่ยาก ชาวบ้านป่าใช้หนามต้นเล็บเหยี่ยวที่แก่จัดและแข็ง จากนั้นก็ทำความสะอาดบริเวณตุ่มตรงทวารหนัก แล้วใช้หนามเขี่ยให้น้ำดำในตุ่มที่คล้ายกับอีสุกอีใสแตกทะลัก จากนั้นใช้ปลายหนามทิ่มลงไป แล้วใช้ยาควินิสทา ช่วงนี้คนที่ป่วย นายเทียจะรู้สึกตัวบ้าง ไม่รู้สึกตัวบ้าง ส่วนยาควินิสน้ำนั้นก็คือยาที่ใช้รักษาไข้มาลาเรียในอดีต แพทย์จำเป็นเฝ้าอาการคนไข้สามวันเต็มๆ ให้น้ำเย็นแก่คนไข้ได้ดื่มทุกสามชั่วโมง แต่อาการก็มีแต่ทรงกับทรุด แพทย์ต้องคอยตะคอกส่งเสียงดังให้คนไข้นั้นตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา คนไข้มีสภาพเหมือนถูกงูพิษกัด ถ้าปล่อยให้หลับลงเมื่อใด ก็หมายถึงการเสียชีวิตเมื่อนั้น จำเป็นต้องให้รู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งจากที่เคยเห็นอาการไข้ชนิดนี้ ตั้งแต่ตอนอยู่กับบริษัททำไม้ ก็เห็นผู้จัดการนายฝรั่ง ทำให้รู้ว่าอาการรุนแรงจะมีขึ้นในช่วงหนึ่ง หากผ่านช่วงระยะนี้ไปได้ก็จะปลอดภัย พรานนายแพทย์พูดกรอกหูคนไข้ ให้ยึดพานทองคำเอาไว้เป็นสรณะ ชีวิตของเขาจะปลอดภัย คาถาอาคมมีเท่าไหร่ก็ปลุกเสกให้จนหมดสิ้น บางครั้งก็ตะโกนจนสุดเสียง เพื่อให้คนไข้นั้นรู้ตัว บรรดาลูกหาบและคนนำทางก็คงจะงุนงงกับการรักษาคนไข้ของทุกรูปแบบ แต่พานพินนั้นรู้ดีและเข้าใจวิธีการรักษา และก็ไม่ลืมที่จะให้ดื่มน้ำเย็นทุกครึ่งชั่วโมง ช่วงบ่ายคล้อย ตะวันพาดยอดดอย นายเทียคนไข้ก็ลืมตารู้สึกตัว แต่แววตายังคงเลื่อนลอย แต่มีอาการความรู้สึกตัวที่ดีขึ้น พลานทองคำก็ได้เรียกให้พานพินเข้าไปดูแลแทนเป็นการชั่วคราว ส่วนนายแพทย์จำเป็นก็ปลีกตัวออกมาพักเอาแรง วันรุ่งขึ้น นายเทียมีอาการที่ดีขึ้น เขาบอกชื่อเสียงเรียงนามว่าเป็นชาวเมืองนนทบุรี ฐานะความเป็นอยู่อยู่ในขั้นที่ดีมาก ไม่ลำบาก มีนิสัยเหมือนกับพานทองคำ คือเป็นโรคเข้าป่าขึ้นสมอง เดิมทีนั้นเขามากับนายฝรั่ง ที่ชอบท่องไพรแบบ jungle tour ซึ่งเป็นชาวอังกฤษ พรานเทียพูดภาษาอังกฤษได้ ก็เลยติดตามมาเพื่อเป็นล่ามให้กับพรานชาวบ้าน และเมื่อนายฝรั่งกลับไปแล้ว ต่อจากนั้นเขาก็มาคนเดียว โดยว่าจ้างพรานชาวบ้านจากบ้านวังเจ้าสองคนในการออกป่าล่าสัตว์กับเขา คนหนึ่งนั้นป่วยเป็นไข้ป่า อีกคนหนึ่งก็ถูกหมูขวิด ต้องกลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในเมืองทั้งคู่ พานเทียเพิ่งจะหายไข้ ร่างกายยังไม่สมบูรณ์นัก ยืนยันว่าจะออกเดินทางออกไปสู่ลำแม่น้ำปิงให้เร็วที่สุด และจะหาเรือล่องไปปากน้ำโพ เฮ้ย แต่คุณน่ะยังเดินทางไม่ได้นะ เพราะว่าจะออกจากดอยนี่ได้อะไปวังเจ้าอะมันต้องเดินทางถึงเจ็ดวันเลยกว่าจะไปถึงอะอาการไข้อะมันจะกำเริบเอาได้ คราวนี้คุณไม่มีทางรอดแน่ เอาเป็นว่าอยู่ให้มันมีกำลังวังชาก่อนสักเดือนหนึ่งเถอะ เอาทางที่ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า พรานทองคำให้เหตุและผล ในชีวิตการเที่ยวป่าของนายเทีย เขาไม่เคยป่วยหรือเคยเป็นไข้บ้างดำมาก่อน จึงไม่รู้จักอาการเริ่มต้นของมัน จนกระทั่งเขาได้เข้าขีดอาการรุนแรงจนหมดสติไป ละเมอเพ้อพบ ดีว่าที่ได้ยินเสียงประทัด หรือพลุจากดินปืน สี่ร้อยห้าสิบ ที่นึกสนุกจุดฉลองวันสงกรานต์ ถ้าพวกลูกหาบของเขาไม่ได้ยินเสียง เขาก็คงจะกลายเป็นศพเสียชีวิตอยู่ที่เชิงดอยอมมกขุนห้วยแอบนั่นเอง พานเทียคนไข้ได้ขอบคุณชายชราที่ได้ไปขอความช่วยเหลือจากพานทองคำ เขาได้ให้รางวัลเป็นเงินหลายตำลึง อย่างน้อยชายชราก็เป็นเศรษฐีในป่าที่หมู่บ้านของแก เมื่อหนึ่งเดือนผ่านไปตามคำขอของพานทองคำ คณะของพานเทียที่ตอนนี้อาการได้แข็งแรงดีแล้ว ก็พาคณะไปรวมกับปางที่พักของพานทองคำ ราวสิบวันก็อำลากลับ โดยที่ไม่ลืมขอบคุณในน้ำใจที่ช่วยชีวิตเขาไว้ และขอสมนาคุณเป็นค่าตอบแทนด้วยเงินสี่สิบตำลึง พรานทองคำยังงุนงงที่นายเทียหายจากอาการไข้บ้าง ว่าจะเป็นที่โชคชะตา หรือที่เขายังไม่ถึงคาด หรือว่าจะเป็นชุดยาผีแนะนำมา ขณะนั้นก็มิอาจรู้ได้ นายเทียและพรานจากเมืองคงได้เดินทางกลับไปที่วังเจ้าเพื่อหาเรือต่อไปที่ปากน้ำโพ แต่ข่าวที่พรานพินได้ไปพบกับรอยช้างขนาดสองฝ่าเท้าต่อกัน และขวางเท้าอีกครั้งจึงเต็มรอย ทำให้พรานทองคำนั้นลืมเรื่องของนายเทียไปเสีย ขบวนติดตามรอยเท้าช้างที่เห็นเป็นเวลาหลายชั่วโมง ปรากฏว่ามันเดินเข้าไปในดงใหญ่ทึบ สุดปัญญาที่จะติดตาม จึงต้องกลับมาอย่างผิดหวัง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสมิงโป่งค่างในตอนที่หนึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ และหากใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือทิ้งคอมเมนต์สอบถามไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลย และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานและจะได้ไม่พลาดเรื่องราวต่อๆไปของตำนานลี้ลับ สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ